เอาละฮะคุณผู้ชม ถ้าใครยังดูคลิปนี้ยังไม่กดไลค์ ผมนั้นน่ะ จะกระโดดปากั้ว กากให้คุณผู้ชม กดภายใน 3 2 1อีกหนึ่งครึ่งครึ่งนิด กดเรียบร้อย ผมกระโดดปลากั้วเก่งขึ้น อาริกาโตะครับ สวัสดีคุณผู้ชมและทุกคนกันเลยนะครับผมอยู่กับผมเองนะฮะ Roblox Channel วันพันแมน17 SSR นะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft mod นะฮะ เป็น mod นะฮะ ตอนนี้บ้านผมฝนตก มา นี่คือ mod อันนี้นะฮะ ก่อนดูที่หลัง มาเข้าไปละ บ้านผมสวนโก ผมจะทำ intro ใหม่ฮะ intro ไอ้ที่ พูดว่าผมจะไปเอาละฮะคุณผู้ชม ถ้าใครยังดูคลิปนี้ยังไม่กดไลค์ กดติดตาม เอ้ยไม่ใช่สิมาผมพูดไปกดติดตามมาวินนั้นจะตาย เพราะระเบิด เพราะเอ้ยไม่ใช่เพราะน้ำยาระเบิดของผม ให้คุณผู้ชมกดภายใน 5 4 3 2 1 มาวินยังรอดอยู่ ผมผิดตรงนี้แหละ นี่มา ผมเอาไว้ละ เอ็นี่คือเจ้าโฟสมอลนะฮะ หมดแล้วใช่ไหม เนี่ยผมผิดตรงนี้แหละ ผมก็เลยเอาใหม่ทำ intro ใหม่ ตอนนี้คือไอ้เจ้ากับ ตบทีเดียวเลยเหรอ กลับ โอ้ย ไอ้เหี้ยกูแข็งอีก มา ต่อไปชื่อว่าบาราโคน่าอะไรสักอย่างนี่แหละชื่อกันอยู่นั่นแหละ นะฮะ มา เดี๋ยวไอ้พวกอันนี้เอาออกไปก่อน มันคือไอ้พวกเดี๋ยวผมค่อยรีวิวทีหลังให้หมดก่อน ต่อไปมันคือบาราโคน่าใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็น อันนี้อ่ะ มันจะเป็น ลูกน้องของเจ้าชื่อว่าบาราโคน่าเดอะซันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เนี่ยเหมือนกันเลย เป็นลูกน้องนะฮะต่อไปนั่นก็คือนี่มันเป็นเหมือนอันนี้เราไม่สามารถเอาอันนี้มาทำลายมันได้ใช่ เนี่ยเราไม่สามารถเอาดาบเนี่ย ไม่เข้าเลยใช้ pickaxe นะฮะ ต่อไป อันนี้ไว้ค่อยนะฮะมันโหดร้ายเกิน นี่คือลูกน้องที่มายืนตรงนี้ แค่นี้แหละอ่ะเดี๋ยว QSE ก่อน โอ้ยบ้าอะไรล่ะ E E ตายเอา มันสั่นอะไรอ่ะ U S A แตกไปซะ เนี่ยไอ้พวกนี้พอมันตายมันก็จะ drop ของ drop EXP แหละ ต่อไปตัวสุดท้ายนี่โหดเลย ผมชอบมาก มันจะเป็นตัวนี้ เป็นเหมือน หุ่นยนต์อะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นอัศวิน ใส่หมวก ผมจะลองเสกลาเวนเจอร์มาลาเวนเจอร์เอ้ยใช่ลาเวนเจอร์ ใช่ไหมไม่รู้แหละอ่ะ พอมันมีตัวอะไรมารบกวนมันจะผึกผึกแล้วมันก็ แบบนี้ เนี่ยเหมือนอาวุธที่ผมใช้ถ้าเรากดค้ำก็ มันจะ เหมือนแบบหมุนนะฮะ อันนี้ก็ไปตีลูกยา เนี่ยดู เหมือนมัน โกรธใครมา ผมจะลอง ใส่เสื้อ หนึ่งอะ โกรธใครมาไม่รู้อ่ะ ผมลองสักครู่ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะฮะ แอปเปิลคอมครับ มา ต่อ เป็นไว้ เดี๋ยว แอบ แดก เอ้ยเดี๋ยว ผมตีอะไรมา มันต้องทำแบบนี้ฮะรอจังหวะ โอ้ย my god นี่มันท่านี้อ่ะเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ย ยืนนิ่งดิ เดี๋ยว ท่านี้ไม่ค่อย โอ้ย ไม่ใช่ อย่างหนึ่ง มันบั๊กฮะ โอ้เกือบแตกคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย อะไรไม่รู้ เนี่ยมันต้องทำท่านี้ใช่ใช่ใช่ ตีด้านหลังมันแบบนี้สิต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้เนี่ยท่านี้แหละค่อยตีด้านหลัง มันเหมือนมันสตันอะไร เออ ค้างไอ้ยังไง ฟาดหลังมันเลยฟาดหลังมันเลยฟาดหลังมันเลย ไม่โดนล็อก หลบหลบ วิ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  ทำว่ายังไงทำสองครั้ง เอ้ยทำอีกแล้ว โอ้ชาร์จเลย แบบนี้ แล้วมันก็จะรับไอ้อันนี้มา เราก็เดินไปเก็บมันเลยแต่ผมไม่เก็บเพราะผมมีของผม เราสู้ บา โคน่าอะไรสักอย่าง อะไร อะไรทำอะไรผิดเนี่ย อ๋อแบบ พอเราไม่ใส่นั้น ร้ายเรา พอเราไม่ใส่หน้ากากมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น ใจเย็นหรอฮะ โอ้ย ไม่ใจเย็นหรอไม่ใจเย็นหรอ ไม่ใจเย็นหรอ ไม่ใจเย็นหรอ เยี่ยม ได้หน้ากากใหม่ เราสู้กับ ไอ้พวกนี้ดิ โอ้ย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 อะไรเราอะไรพี่มึงอะ โกเต้เหรอโกเต้เหรอ สู้ใหม่สู้ใหม่ ท่ามือเหรอมันสะท้อนคืนสะท้อนคืน ท่ามือเหรอ ท่ามือเหรอท่ามือเหรอท่ามือเหรอ โอเคท่านี้ก่อนกดค้าง กดค้าง กดค้าง โอ้ย ไม่ค้าง ค้าง โอ้โดน เลย ตาย โคตรง่าย เนี่ยพอเราใส่หน้ากากไอ้หมอนี่ใช่ไหม เนี่ยมันไม่ทำร้ายอะไรเราเลย มันแค่จ้องดูด้านใต้ ถ้าเราไปทำร้ายมันก็ทำร้ายเรา อะไร หาเรื่อง นะไอ้ชาย โอเคเหรอโอเคเหรอโอเคเหรอ ปกติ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  ทำไรนี่ ทำไรโปกเกอร์ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก มันแหลกๆอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนลงคลิปหลัง เรียบร้อยเป็นไก่ KFC ไปสิ สู้อีกว่ามันดี มาสองตัวเลยมา สองตัวจะมันกว่านี้ มาดิมาดิ มาดิ มาดิสองตัว โดนสองทำไมหรอทำไมหรอ ทำไมหรอ damage 11แรงนะ damage 11แรงนะ มาดิมาดิ มาดิ ไม่ใช่อ่ะ ทำอะไร ทำอะไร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  โอ้โหตายไปด้วยกัน เออ เอามา เอา EXP มา เยอะๆเลย จะได้มันกว่าเดิม โดนไปด้วยกันสิ โอ้ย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  ไม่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 แหลกแล้วแหลกแล้ว ทำอะไร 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 แน่นหนา มันเป็นเหล็กที่แน่นหนา โอ้ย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  มึงมาดิมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงมาดิมาดิมา มา โอ้ เยอะเยอะเยอะเกิน เดี๋ยวพิมพ์ game mode ก่อนดีกว่า เกียรปรับละ พิมพ์ game mode ดีกว่าอีก game mode 1 QS โอ้เรียบร้อย เอาเสกมาเยอะๆเลย นี่แน่นี่แน่ ปิดจอนน่ะพี่มึงอะ มันจะสู้ไหมกับ iron golem บิจอนน่ะพี่มึงอะหรือจอห์นซีน่าวะ โอ้ยมันตีมันตี โอ้ my god เอากันแล้ว ไปโอ้ย ช่วยโอ้ยกับนี่ โกเลมพ่อ โอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่นะ เอาตายกันหมดแล้วเหรอ ไม่มันไก่ยังวะ โคตรไก่เลยชาย หลายตัวก็ยังไม่รอด โคตรกาก no no มา QSD พี่มึงอ่ะ โอ้เรียบร้อยตายไปสิ QSD พี่มึงอ่ะไอ้ตู่ ต่อไปไอ้ ลอง iron golem เยอะๆดิ แบบ แบบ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  แบบ แบบแบบ ปีโจนเหรอ จอนหน้าพี่มึงเหรอหรือมันจอนซีน่าวะ มา แบบเป็ดฟังอีกแบบ จะดันกันสิ เออ เออเออ ตัวหนึ่งเออแล้วก็วางเอ็ม เหล็กเหมือนกันเลย เหล็กเหมือนกัน ทีนี้แหละมันกันแน่ เอาทำก็ไม่โดน โอ้ iron golem ได้เปรียบ <laughs> โอ้ใช้แต่ท่านี้ ใช้ท่านี้ก็ไม่รอด ก็ไม่รอด เอาก็ไม่โดน โอ้ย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 มีท่าพิเศษ ตายไปแล้ว โอ้โห โอ้ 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 my god ไม่รอด เออ เออขนาดนี้มันก็ไม่รอดเหรอ ทำไมมันไต่อย่างวะ เป็นกองทัพ เป็นกองทัพขนาดนี้ก็ยังไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวตายไปก่อน โอ้โห เสียงคำราม ไป เอา ไม่มีใครบอกนะ แอะ เฮ้ย ตอนเย็นเร็วจังวะ ตอนนี้สิเอาตอนเช้าไม่เอาตอนเย็นไอ้บ้า คือแผบแผบแผบ iron golem มหาศาล ต้องรอดแล้วแหละ ถ้าไม่รอดไม่รู้จะพูดยังไง มาวางไว้ตรงนี้เลย เว้ย โทษที iron golem โอ้โห ไอ้หมอนั่นก็ไม่ช่วยกันเลย นี่ iron golem ไปไหนแล้ว อ๋อ มันมา มันเห็นละ จักไม่รู้จะตีตัวอะไรละ โอ้ เอาตายไปเลย มันไม่ใช้ท่านั้นแล้วอ่ะ ไปช่วย โอ้ยสายแล้ว คือ โอ้ย 10 โมงแล้วเนี่ย ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ตอนนี้มันเสียเปรียบแล้ว ตอนนี้แกเสียเปรียบแล้ว เสียเปรียบเสียเปรียบ คืบ กระโดดเลย อีก ก็ได้ มันเหลือแล้ว ไม่ อย่าเพิ่ง ใช้ท่านั้นไปสิ ไปช่วยกันไอ้บ้า ช่วยกัน เห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อย ลองสู้กับบิจอนน่ะอีกดิ กูชอบจังเลย ไม่กูกลัว ถ้าตาย ออกไป มาประมาณนี้เลยมาเยอะๆไปเลยไอ้เวนมึงไม่รอดกันแน่ไอ้บิจอนน่ะ บิจอนหน้าพี่ ไม่รอดกันแน่ ไม่รอดกันแน่บิจอนหน้าจอนโอ้ย เชี่ยเลย ตกใจหมด ในชีวิตจริงนะไม่ใช่ในเกม ใครทำอะไรกูก็ไม่รู้ แป๊บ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  ฝนก็ตก ปิดเสียงภายนอกก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทีนี้ก็เสร็จ สร้างไอรอนโกเลมโอ้ยโทษทีโทษทีโทษที เร็วมึงพวกมึงก็ออกไปดี อยากถูกตบแบบนี้ไปเรื่อยๆออกไปมานี่ไอ้บ้า ออกมาไอ้ตัวนี้เนี่ยออกมา ไม่ จะติดออกมา ออกมา ออกมา แตบแตบ เอาบีจอนหน้ามาสองตัว ซะอันนั้นเนี่ย บิจอนเหรอ เออ อู้อู้ โดน อื้อหือหน้าสั่น ไม่ อะไรของคุณเนี่ย โอ้แตกขึ้นมาได้ไง เออเอา EXP เป็นล้าน เอามา โอ้ มาก็จบความเพียงแค่นี้นะสำหรับวันนี้นะคะ เอ้ยเดี๋ยว แป๊บนึง มองคนที่สาม เอาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะแจกทีหลังนะฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเขาหน่อยสตีฟ ยูฮู เท่ไหม ไป โทษที พอดีมือลั่น บ๊ายบาย ผมแจกทีหลังนะฮะ